ONE Championship ศึก ONE Fight Night 17 ฟันโบนัสยอดรวมกว่า 5 ล้านบาท ศึก ONE Fight Night 17 เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมายังคงส่งต่อความเร้าใจแบบไม่มีหยุดให้กับแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลก โดยรอบนี้มี 3 นักกีฬาที่สวมจิตวิญญาณนักสู้พร้อมทั้งมีใจปิดเกมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจนเป็นที่ประทับใจบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงจึงรีบควักกระเป๋าจ่ายโบนัสให้คนละ 50,000 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทย ตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันเกือบ 1.8 ล้านบาท โดยรวมยอดอีเวนต์เดียวในครั้งนี้มูลค่าสูงกว่า 5 ล้านบาท ประเดิมคนแรกที่จาคอบสมิธยอดฝีมือวัย 31 ปีจากเกาะอังกฤษสามารถหักปากกาเซียนทุกสำนักหลังโชว์ลูกแทงเข่าซ้ายเข้าลำตัวเน้นๆส่งวอลเตอร์กอนซานเวสนักชกดีกรีผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของแรงกิง ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 123135 ปอจากบราซิลลงไปนอนนับยาวเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นส่งให้จาคอควายไม้ไต่คู่ออ่างบอใบไม้คว้าชัยชนะไฟแรกใน ONE ได้สำเร็จพร้อมกับคว้าโบนัสได้เป็นครั้งแรกอีกด้วย คนที่ 2 ดิมิทรีเมนชิคอฟจอมบูหมัดระเบิดวัย 26 ปีจากรัสเซียยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องด้วยการใช้พลังกำปั้นอันเลื่องลือจัดการปิดเกมมูชีนชาฟีคู่ปรับเก่าของสินสมุทรกลิ่นมีนอนพังภาพเพียงแค่ยกแรกทำสถิติชนะน็อกรวดใน 2 ไฟต์หลังซึ่งครั้งนี้เป็นการคว้าโบสครั้งแรกใน ONE ปิดท้ายด้วยโรมันเครเคลียแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เฮฟวีเวท 205225 ปอ และแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังปรีรุ่นเฮฟวีเวท 225265 ปอ วัย 32 ปีชาวยูเครนก็สามารถพิชิตฝันอันยิ่งใหญ่ได้สำเร็จหลังใช้พลังกำปั้นสกิดเอาชนะน็อกน้องใหม่อย่างอเล็กโรเบิร์ตยักย้ายจอมพลิ้ววัย 34 ปีจากออสเตรเลียในยกที่ 2 ขึ้นนั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทคนแรกของ ONE พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองในฐานะดับเบิลแชมป์ครองตำแหน่งแชมป์โลก 2 ประเภทกีฬาและเก็บโบนัสเข้า กระเป๋าเป็นครั้งที่ 4 สำหรับวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 67 เตรียมพบกับศึกใหญ่รับศักราชใหม่ ONE Fight Night 18 โดยคู่เอกนำรายการซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ วัย 28 ปีจากบุรีรัมย์ได้ฤกษ์ป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 2 ปะทะเดือดผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของแรงกิงอีเลียสมามูดี จอมชั้นเชิงวัย 25 ปีจากแอลจีเรีย แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ www.onef.com และ Instagram ONEChampth.